ภารกิจเช้าวันหยุด ของมื้อที่สองนะครับ เพิ่นพากันไปยัง มอเตอร์ไซค์ไปบ่เบิด ไปรถใหญ่พะนะ ไปคุณพารวย ขอให้ทีมงานจงโชคดีคุณพารวย โชคดีโชคมาน
เอาเสียม
เอาพากันมาอีหยังคือหลายแท้ ไปครับ ไปลงแขกไปลงแขก ชมวิถี ชีวิตของคนบ้านป่า นี่คือวิถีชีวิตของคนบ้านป่านะครับ นำไปเบิ่งเพิ่นกันนะเพิ่นพากันไปหยัง มือล่า เห็ดเผาะ
มัน
ผู้ใดเห็นดอกแรกก็บอกได้เด้อ ของกินบ้านป่านะครับอนุรักษ์ ไว้ป่าบ้านเฮา มีป่ามีอาหาร ทุกคนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าต้องช่วยกันอนุรักษ์ นะครับ เห็นอะไรยัง
เราเบาเลยจะต้องไป มองเข้าตรงนั้นมันใส่แล้วมันตกตก ปล่อยมันบอกตะวันเดียวมัน ที่เรายังก็ปล่อยมันบอกตะวันในส่วนสวน
เผาไว้70
เป็นอะไรยังสิผู้ไทยสรุปผู้เฒ่า
มาหาของกินนะเด็กหน่อย แต่มันดูนะมันอยู่มันจังไดเห็ดป่านี่
มันเสีย
ใส่
หาจะไปแถวนี้ละ หมู่บ้านพระเจ้าก็ได้อยู่แถวนี้นะ
ใส่เบิ่งโชว์ดอกมึง ใส่ดอกไงวะ โอ้ยดอกนิดหน่อยนึง
มาเด้อมาเด้อ นี่คันละพอแตกมันแล้ว
ปลานะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ ในระดับหนึ่ง ตัวเห็ดเป็นแนวใดมันคือบ่ทันได้พออยู่
ใช่
มันอยู่น้ำจังไดล่ะ มันคือหาเห็ดปวกเนาะเห็ดผอ เห็ดผอมันบ่คือหาเห็ดปวกเห็ดแดงเนี่ยเนาะ มันอยู่ใต้ดินนี่ เห็ดผอ คณะวุ่นวายมาออกมาหาเห็ดที่ป่า
อันนี้กระซุ่มอยู่ดอกย่าย
ลักษณะห่อเห็ดนะครับ นี่จะเป็นดินแตกๆนะ ดินมันจะแตก แกะเข้าไปมันเป็นห่อเม็ดขาวๆ ขวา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 วะ มาเลยควรเอ้ยข่อยพ้อเห็ดป่านี่แล้ว
ดูมาดู
ใส่หม่องเห็ดแตก
นี่หมูนี่แม่นเบิดอันนี้
เอาข่อยย่างผ่านนี่ดิ
นี่ นี่
ขวาเบิ่ง
นี่
ขวาเบิ่งขวาใส่ อ้าวแม่นนี่เลยนะ เอาบ่ใส่เสียมบ่
นี่
ใส่สารพีบ่เย็น
อ่ะมา
นี่เสียมันแตกมันมุนเอาเดี๋ยวกูบ่เอา
เอาเก็บ
เก็บ คนทางบ้านตูมมาเก็บเห็ด บ้านตูมปางกู
ดอกนึง